สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู อุปกรณ์ดักแมลงวันนะครับ เนื่องจากแมลงวันช่วงนี้หน้าฝน ก็มีมะม่วงนะครับ แมลงวันจะเยอะมาก ก็จะ เจอในเน็ตนะครับ ก็วิธีทำง่ายๆนะครับ ตามนี้นะครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับ
โอ้ยรามยังงั้นจะไทย
<laughs> ได้ผลเลยนะ มันได้ผลเนาะ นี่นะครับ แมลงวัน อยู่ข้างในนะครับ ก็ตัดขวดโค้กนะครับ ขวดอะไรก็ได้นะครับ เนี่ย ก็ตัดมาแล้วก็ เจาะรูตรงฝามันนิดหนึ่งพ
พ่อหลงแมงวัน
อหลมแมงวัน พอแมงวันเข้าได้นะครับ พอมันเข้ามา จะมากินอาหารข้างในใช่ไหมครับ มันก็จะบินออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ารูตรงกลางมันแคบ ตามธรรมเนียมมันก็จะบินตามข้างๆอะไรเงี้ยครับ มันจะไม่บินตรงรูนะครับ นี่ก็เป็น ถือว่าได้ผลนะครับ ก็ถ้าใครมีอันนี้เป็นมะม่วงนะครับ ข้างใน เป็นมะม่วงเปลือกมะม่วงนะครับ แมลงวันมันชอบ เยอะแยะเลยนะครับ ถ้ามีหลายๆอันนี้คงจะโอ้โห เกือบดับแนวได้เลยนะครับ <laughs> วิธีทำง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลย ปาดมา ก็มาสูบลงข้างบน ประมาณนี้นะครับ ไม่กล้าดึงออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวแมงวันหนีออกหนีหมดนะครับ ก็ใคร สงสัยยังไงก็สอบถามได้นะครับ ทำง่ายๆนะครับ ที่ดักแมลงวัน จากขวดเหลือใช้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ